ชื่อไทย ปลาคางเบือน ชื่อสามัญ Twisted Jaw Shield Fish ชื่อวิทยาศาสตร์ Belodontichthys truncatus ถิ่นอาศัย พบแพร่กระจายในแหล่งน้ำไหลตามแม่น้ำสายใหญ่ และสาขาในภาคกลางและภาคอีสาน ตามบึงที่มีทางน้ำติดต่อกับแม่น้ำ เช่น บึงบอระเพ็ด แม่น้ำโขง ลักษณะทั่วไป เป็นปลาน้ำจืดไม่มีเกล็ด ลำตัวแบนข้าง สันหลังโค้งเล็กน้อย หน้างอนขึ้นเล็กน้อย หัวค่อนข้างโต ปากกว้างและเฉียงขึ้นข้างบน ขากรรไกรล่างงอนโค้งขึ้นมาบรรจบกับขากรรไกรบนที่สั้น มีฟันซี่เล็กแหลมคมอยู่บนขากรรไกรทั้งสองข้าง ตาโตและอยู่ใกล้มุมปาก มีหนวดหนึ่งคู่ ยาวถึงครีบออก ครีบหลังเล็กมาก ครีบหูมีขนาดใหญ่ปลายแหลม ครีบท้องมีขนาดเล็กอยู่ใกล้กับครีบก้น ซึ่งยาวเรียวมีปลายจรดโคลนครีบหาง ครีบหางเว้าตื้น ตัวมีสีเงินวาวหรืออมเขียวอ่อนเหลือบ ท้องสีจาง ครีบก้นและครีบหางมีขอบสีคล้ำ มีปานสีดำอยู่ขอบบนของช่องเหงือก การสืบพันธุ์ เพาะพันธุ์โดยการฉีดฮอร์โมน แล้วผสมเทียมโดยรีดไข่และนำเชื้อผสมในกะละมังแห้งสนิท รีดไข่หลังฉีดเข็ม 2 ประมาณ 4-7 ชั่วโมง แล้วนำไปโรยบนแผงในถังฟักไข่ ช่วงเวลาใกล้รีดไข่ พบว่าแม่ปลาจะขับเมือกออกมาบริเวณโคนครีบหูจำนวนมาก ลักษณะไข่เป็นไข่จม สีน้ำตาลเข้ม อาหารธรรมชาติ กินลูกปลาและสัตว์น้ำอื่นๆ ความสำคัญ เป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจ